แฟนวอลเลย์บอลเหงียน ชมชุดแข่งใหม่ของทีมชาติไทย 2025 สวยและทันสมัย สื่อกีฬาเวียดนามเกาะติดสถานการณ์ทีมชาติไทยทุกฝีก้าว ไม่ว่าจะขยับหรือทำอะไร ก็จะรายงานทุกความเคลื่อนไหว ให้แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามรับทราบ และเมื่อไม่กี่วันมานี้ บริษัทแกรนด์สปอร์ต ผู้สนับสนุนวอลเลย์บอลทีมชาติไทย ก็ได้เปิดตัวชุดแข่งวอลเลย์บอลทีมชาติไทย ปี 2025 ภายใต้แนวคิด Unstoppable Faith ศรัทธาที่ไม่อาจหยุดยั้ง โดยมีนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เป็นพรีเซนเตอร์ในการโปรโมท เมื่อแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามเห็นชุดแข่งใหม่ของทีมชาติไทย ก็ถึงกับเอ่ยปากชมว่า สวยและทันสมัย เข้ารูปนักกีฬาทำให้เกิดความคล่องตัว ต่างจากชุดแข่งขันของทีมชาติเวียดนาม ดีไซน์โบราณย้อนยุค ดูหลวมๆไม่เข้ารูป ทำให้นักกีฬาไม่กระฉับกระเฉง EP นี้แอดมินจะพาไปฟังความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนาม เกี่ยวกับเรื่องนี้ พวกเขาจะมีมุมมองกันอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังความคิดเห็นเพิ่มเติมกันต่อเลยครับ ความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามท่านแรกครับ ชุดแข่งใหม่ของทีมชาติไทยสวย ดีไซน์ทันสมัย สีสันก็สดใส ตัดเย็บประณีต รู้สึกถึงความใส่ใจในรายละเอียด ทำให้ดูมีราคาและน่าสนใจมาก ดูแล้วรู้สึกถึงความเป็นมืออาชีพ ต่างจากชุดของทีมชาติเวียดนาม ที่ดูเรียบง่ายและล้าสมัยไปหน่อย ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ชุดใหม่ของทีมชาติไทยเข้ากับสรีระของนักกีฬา ช่วยให้เคลื่อนไหวได้คล่องตัว ไม่เกะกะ ทำให้การเล่นมีประสิทธิภาพมากขึ้น ต่างจากชุดทีมชาติเวียดนาม ที่ดูหลวมๆไม่กระชับ และทำให้การเคลื่อนไหวไม่คล่องตัว ส่งผลต่อประสิทธิภาพในการเล่น นี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ทีมชาติเวียดนามแพ้มาตลอด ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ อยากให้ทีมชาติเวียดนามเปลี่ยนชุดแข่งใหม่ที่ดีไซน์เหมือนกับทีมชาติไทย เพราะชุดเก่ามันหลวม ไม่กระฉับกระเฉง และส่งผลต่อการเล่น แนะนำสมาคม ควรปรับปรุงออกแบบใหม่ให้ทันสมัย เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับนักกีฬา ซึ่งอาจจะเอาชนะทีมชาติไทยก็ได้ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ถึงชุดจะสวย แต่ก็ไม่ได้การันตีจะได้เหรียญทองซีเกม ทีมชาติเวียดนามไม่ได้เน้นที่ชุด เพราะผู้เล่นไม่ได้ลงสนามไปเดินแฟชั่น รางวัลชุดดีเด่นยกให้ทีมชาติไทย แต่เหรียญทองต้องเป็นของทีมชาติเวียดนาม จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า จะอวดชุดแข่งสวย ก็อวดไปไม่ว่ากัน แต่ทีมชาติเวียดนาม ขออวดเหรียญทอง ตอนขึ้นโพเดียมร้องเพลงชาติก็พอแล้ว ถ้าชุดแข่งขันมีผลต่อการแข่งขันจริงๆ ป่านนี้ทีมชาติไทยคงได้แชมป์โลกไปแล้ว เพราะขยันเปลี่ยนชุดแข่งใหม่ทุกปี ทำยังกับเป็นแฟชั่น ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ แนะนำสมาคม ชุดแข่งทีมชาติเวียดนาม ควรจะเป็นแบบทีมชาติไทย รัดรูป แต่ยืดหยุ่น ทำให้เคลื่อนไหวได้สบาย แถมยังลดความเสี่ยงจากการไปโดนตาข่ายโดยไม่ได้ตั้งใจอีกด้วย ทำไมทีมชาติเวียดนามไม่มีชุดแบบนี้ใส่ ทั้งที่ประเทศเวียดนามเป็นฮับผลิตชุดกีฬาแบรนด์เนมของโลก ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ชุดแข่งทีมชาติไทย นักกีฬาใส่แล้วเข้ารูปและดูดี แต่ชุดแข่งทีมชาติเวียดนาม นักออกแบบชาวเวียดนามกลัวว่า ผู้เล่นเวียดนามจะโชว์พุง ถ้าออกแบบให้รัดรูปทำให้ดีไซน์ออกมาหลวม และพองออก ไม่เข้าใจทำไมถึงออกแบบอย่างนี้ ทั้งที่ผู้เล่นเวียดนามไม่มีพุง หุ่นดีกว่าผู้เล่นไทยด้วยซ้ำ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ชุดแข่งทีมชาติไทยเกาหลีใต้ และญี่ปุ่นดีไซน์สวยทันสมัย และแข็งแรง สมาคมควรจะหาดีไซน์แบบนี้ มาให้ทีมชาติเวียดนามใส่ เวลาขึ้นรับเหรียญทอง หรือถ้วยแชมป์มันจะได้ดูสวยงาม แนะนำต้องออกแบบใหม่ เพื่อเหรียญทองซีเกม ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ชุดแข่งทีมชาติไทยออกแบบได้สวยงาม และทันสมัยเสมอ ปี 2023 ถึง 2024 ก็สวย ส่วนชุดแข่งทีมชาติเวียดนาม ก็ยังคงคอนเซปต์โบราณย้อนยุคทุกปี ฝากถึงสมาคม ถ้าอยากจะให้ทีมชาติเวียดนามเป็นทีมชั้นนำระดับโลก ต้องเริ่มปรับปรุงตั้งแต่ชุดแข่งขัน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ชุดแข่งมีผลต่อนักกีฬา ทั้งทางตรง และทางอ้อม เพราะมันคือวิทยาศาสตร์การกีฬา ถ้าสมาคมไม่เริ่มตั้งแต่การปรับปรุงชุดแข่ง ก็อย่าหวังว่าจะประสบความสำเร็จเหมือนทีมชาติไทย ถ้าทีมชาติเวียดนามเปลี่ยนชุดแข่งใหม่ รับรองได้เหรียญทองซีเกมปีนี้แน่นอน ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ถ้าชุดแข่งทีมชาติเวียดนาม แก้ไขดีไซน์ให้เป็นทรง slim fit เหมือนกับชุดแข่งทีมชาติไทย มันจะดูสวยและสมบูรณ์แบบมาก แต่ถ้ายังใส่ชุดหลวมๆเหมือนเดิม ก็จะเผยให้เห็นหน้าท้อง ดูไม่สบายตา แถมยังมีผลต่อการเล่นในสนามด้วย เพราะตั้งแต่ทีมชาติไทย มีชุดแข่งเป็นทรง slim fit ก็ประสบความสำเร็จค่อนข้างมาก ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ชุดแข่งทีมชาติไทยสวย แต่ขอให้ได้เหรียญเงินซีเกมปีนี้นะ ส่วนชุดแข่งทีมชาติเวียดนามไม่เน้นสวย แต่เน้นที่เหรียญทอง มันคงไม่มีประโยชน์ ถ้าใส่ชุดสวย แต่ได้แค่เหรียญเงิน แต่ถ้าทีมชาติเวียดนามเปลี่ยนชุดแข่งให้เหมือนกับชุดแข่งทีมชาติไทยก็จะดีมาก ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เสื้อแข่งทีมชาติเวียดนาม ควรจะออกแบบให้รัดเอวเหมือนกับเสื้อแข่งทีมชาติไทย เพราะมันเข้ารูปดูสวยงาม เวลาขยับตัวหรือกระโดดก็สามารถทำได้คล่องตัว ผลงานในสนามของนักกีฬา อุปกรณ์และชุดแข่งขัน ก็เป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกัน ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ชุดแข่งทีมชาติเวียดนาม เน้นประหยัดต้นทุนการผลิต ผ้าบางพลิ้วไหวดั่งคลื่นทะเล ในขณะขยับตัวหรือกระโดด ส่วนชุดแข่งทีมชาติไทย ดีไซน์สวยทันสมัย ผ้าหนาและกระชับ แฟนวอลเลย์บอลเวียดนาม ต้องเข้าใจนะ ทีมชาติไทยมีงบประมาณสนับสนุนมากกว่าทีมชาติเวียดนามหลายเท่า จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า อย่าอ้างเรื่องงบประมาณ เพราะอุปกรณ์และชุดแข่งขัน เป็นปัจจัยขั้นพื้นฐานของนักกีฬา สมาคมอยากให้ทีมชาติเวียดนาม ขึ้นไปถึงระดับโลก แต่ปัจจัยขั้นพื้นฐานของนักกีฬา ยังไม่สามารถตอบสนองได้ แล้วจะเอาอะไรไปสู้กับทีมชาติไทย อยากได้เหรียญทองซีเกม ต้องเปลี่ยนชุดแข่งใหม่ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ชุดแข่งทีมชาติไทย ออกแบบเน้นความสวยงาม และทันสมัย แต่ไม่เน้นเหรียญทองซีเกม และแชมป์ซีวีลีก ต่างจากชุดแข่งทีมชาติเวียดนาม แม้ไม่สวย และไม่ทันสมัย แต่ใส่แล้วจะได้เหรียญทองซีเกม และแชมป์ซีวีลีกปีนี้แน่นอน ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ดีไซน์ของชุดแข่งทีมชาติไทย ดูเข้ากับยุคสมัย แถมยังถูกออกแบบให้เพิ่มประสิทธิภาพผู้เล่นไทยด้วย ต่างจากชุดแข่งทีมชาติเวียดนาม ที่ดูธรรมดาไม่มีอะไรโดดเด่น และลดทอนประสิทธิภาพของผู้เล่นเวียดนาม และสื่อถึงความไม่เป็นมืออาชีพของสมาคม ถ้าเปลี่ยนชุดแข่งใหม่ ผลงานดีขึ้นแน่นอน ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ชุดแข่งใหม่ทีมชาติไทยสีสันสดใส ดูแล้วสะดุดตา เป็นสีที่เข้ากับนักกีฬา ช่วยเพิ่มความมั่นใจ และความกระฉับกระเฉง ต่างจากชุดแข่งทีมชาติเวียดนาม ที่สีดูจืดชืด ไม่ค่อยดึงดูดสายตา ทำให้ดูไม่น่าสนใจ อย่าโกรธกันนะ ที่พูดความจริง ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ชุดแข่งใหม่ของทีมชาติไทย ผ้าดูดี สัมผัสได้ถึงคุณภาพสูง และคงใส่สบาย ระบายอากาศได้ดี เหมาะกับสภาพอากาศร้อนชื้น แต่มันก็ไม่ใช่เหตุผล ที่ทีมชาติเวียดนาม จะพลาดเหรียญทองซีเกม และแชมป์ซีวีลีกปีนี้ ความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนาม ท่านสุดท้ายครับ ยอมรับชุดแข่งทีมชาติไทย สวยงาม และมีคุณภาพ ดีกว่าชุดแข่งทีมชาติเวียดนาม แต่ศักยภาพของผู้เล่นทีมชาติเวียดนาม ไม่ได้ด้อยกว่าผู้เล่นทีมชาติไทย เหมือนชุดที่ใส่แข่งขัน เพราะบางอย่างรูปลักษณ์ภายนอกสวย แต่คุณภาพภายในอาจจะไม่ดีก็ได้ นี่เป็นแค่ความคิดเห็น บางส่วนของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนาม ไม่ใช่ความคิดเห็นของคนทั้งประเทศครับ